สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแดงอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังเรียนรู้กันอยู่หน่วยวงจรชีวิตผีเสื้อนะคะลูก วันนี้นะคะ คุณครูแดงจะมาเล่าถึงที่อยู่อาศัยของผีเสื้อ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าผีเสื้อมันอาศัยอยู่ที่ไหน มันไปไหนบ้านมันอยู่ไหน เดี๋ยวเด็กๆไปรู้จักกับบ้านของผีเสื้อกับครูแดงเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ผีเสื้อมันอาศัยอยู่ที่ไหน มันอาศัยอยู่ตามต้นไม้ในป่าทึบนะคะ มันจะอยู่กันเป็นฝูงเลยนะคะลูก มันจะจับแบบนี้นะคะ ในตอนกลางคืน มันก็จะอยู่กันแบบนี้ จนพระอาทิตย์ขึ้นและสายๆมันถึงจะบินออกมา หาอาหารกัน นี่ค่ะ นี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของผีเสื้อนะคะ มันจะจับตามใบไม้ต้นไม้ มันจะอยู่ตามที่ต่างๆเลยค่ะ มันจะออกหากินในเวลากลางวันนะคะ ถ้าเป็นผีเสื้อกลางวัน ส่วนผีเสื้อกลางคืน มันก็จะอยู่อาศัยตามที่มืดๆตามต้นไม้เหมือนกัน แล้วมันก็จะออกหากินในตอนกลางคืนค่ะ เด็กๆเห็นที่อยู่ของผีเสื้อแล้วใช่ไหมคะ มันจะอาศัยอยู่ตามต้นไม้ใบไม้ใบหญ้าต่างๆ ใช่ไหมคะลูก ตรงที่คนเข้าไปไม่ถึงนะคะ เพราะมันต้องการความสงบเงียบนะคะลูก ค่ะ และเด็กๆ ต่อไปเด็กๆหยิบ ใบงานกิจกรรมเสริมประสบการณ์ขึ้นมาค่ะ ได้หรือยังคะลูก เปิดไปหน้าเดียวกับคุณครูแดงเลยนะคะ หน้าที่มีรูปผีเสื้อ มีตั๊กแตน แล้วก็แมลงช้างหรือเปล่าไม่รู้นะคะเนี่ยงวงช้างมั้งคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้เด็กๆสังเกตทิศทางของ แมลงชนิดต่างๆนะคะ ว่าตัวไหนที่ หันไป ทางที่ไม่เหมือนกับคนอื่นตัวอื่นเขานะคะ หรือว่าหันไปในทิศทางที่ไม่เหมือนกับเพื่อนนั่นเองนะคะลูก เด็กๆดูนะคะ ภาพแรกเป็นผีเสื้อนะคะลูก ลูกดูสิคะว่าผีเสื้อตัวไหนที่มันบินไปคนละทางกับเพื่อนของมันนะคะ ดูนะคะ มีตัวที่1ตัวที่2แล้วก็ตัวที่3และตัวที่4เด็กๆคิดว่าตัวไหนคะอ้าวถูกต้องค่ะลูกตัวที่2เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบผีเสื้อตัวที่2เลยค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูภาพ ตั๊กแตนนะคะ ดูสิคะตั๊กแตนตัวไหนคะที่หันหน้าไปไม่เหมือนเพื่อนดูนะคะ ตัวที่1ตัวที่2แล้วก็ตัวที่3แล้วก็ตัวที่4เด็กๆว่าตัวที่เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ตัวที่2ค่ะ เพราะมันหันหน้าไปคนละทางกับ เพื่อนใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะแมลงงวงช้างค่ะแมลงงวงช้างนะคะตัวไหนคะลูกมันหันไปทางทิศทางไม่เหมือนเพื่อนเด็กๆดูนะคะตัวนี้เป็นตัวที่1นี่ตัวที่2ตัวที่3แล้วก็ตัวที่4เด็กๆคิดว่าตัวที่เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะลูกตัวที่3นะคะเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบเลยค่ะ แมลงช้างตัวที่3นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพแมลงทุกตัวเลยค่ะให้สวยงามเลยค่ะแดงก็จะเริ่มระบายภาพจากผีเสื้อก่อนนะคะ อันนี้เป็นผีเสื้อกลางวันนะคะมีสีสันสวยงาม มาคุณครูก็จะระบายสีตั๊กแตนค่ะตั๊กแตนนะคะมันก็จะหากินน้ำค้างตามยอดหญ้ากินใบไม้อ่อนๆนะคะ ต่อไปแมลงช้างนะคะมันก็จะหากิน ตามยอด ไม้ต่างๆนะคะใบไม้อ่อนๆเหมือนกันค่ะ เด็กทำกิจกรรมเสร็จแล้วเก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างลูกค่ะคะลูกวันนี้เด็กๆทำกิจกรรมกับคุณครูแดงแล้วก็ได้รู้ว่าผีเสื้อมันมีบ้านของมันอยู่ที่ไหนมันกลับไปนอนที่ไหนเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูแดงจะทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะผีเสื้อนะคะมันกลับไปนอนที่บางชนิดไปนอนที่ต้นไม้ บางชนิดก็ไปนอนตามใบไม้ต่างๆที่ผู้คนเข้าไม่ถึงนะคะเพราะมันต้องการความสงบเงียบแล้วมันก็กลัวคนจะไปทำร้ายมันด้วยค่ะ ต่อไปเด็กๆไปทำกิจกรรมกับคุณครูบอลต่อเลยนะคะ
ให้เด็กนะครับหยิบหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กสองขึ้นมานะครับและเปิดไปหน้าที่8เลยครับวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องการปฏิบัติตนในการเล่นนะครับคำชี้แจงนะครับระบายสีภาพและเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยม ด้านล่างนี้นะครับ และ เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ควรปฏิบัตินะครับและเขียนเครื่องหมายกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ไม่ควรปฏิบัติครับ เราจะมาดูกันนะครับในภาพแรกนะครับเด็กๆอ่านตามครูนะครับแย่งของเล่นกัน ในภาพคือเด็กสองคนนะครับกำลังแย่งของเล่นกันเด็กๆคิดว่าภาพนี้ควรปฏิบัติไหมครับ ไม่ควรปฏิบัติใช่ไหมครับเราควรกาเครื่องหมายกากบาทถูกต้องครับ ต่อไปภาพที่สองนะครับเล่นแล้วเก็บเรียบร้อย เด็กๆเล่นแล้วเก็บเรียบร้อยถือว่าเป็นภาพที่ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติครับ ถูกต้องครับเราควรปฏิบัตินะครับเล่นแล้วเราต้องเก็บให้เรียบร้อยครับ ภาพที่3ภาพด้านล่างซ้ายมือนะครับคือการเล่นแล้วไม่เก็บเข้าที่ครับ เด็กๆคิดว่าภาพนี้ควรปฏิบัติไหมครับ ไม่ควรปฏิบัติใช่ไหมครับ เราควรกากบาทนะครับ และภาพสุดท้ายคือการแบ่งปันของเล่น เด็กๆคิดว่าภาพนี้เราควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติดีครับ ในการแบ่งปันของเล่นให้กับเพื่อน ถูกต้องครับ เราควรปฏิบัตินะครับ เพราะว่าการแบ่งปันกันเป็นการมีน้ำใจให้กันและกันนะครับ ครับ เมื่อเรากากบาทหรือทำเครื่องหมายถูกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เด็กระบายสีแบบคุณครูบอลเลยครับ หรือเด็กๆสามารถออกแบบตามจินตนาการตัวเองได้เลยนะครับ สำหรับใบงานในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกับคุณครูบอลใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆทำกิจกรรมกับคุณครูแดงและคุณครูบอลไปแล้ว สนุกใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ในช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิดอยู่นะคะลูก ลูกต้องรู้จักดูแลตัวเอง สวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะลูก สำหรับคลิปนี้คุณครูแดงและคุณครูบอลพบกับเด็กๆแค่นี้ก่อน ไว้พบกับครูแดงและครูบอลในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ